ส่วนสถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะทหารหน่วยเฉพาะกิจยะลาที่ 16 ฝึกการใช้อาวุธแก่ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านนะคะเพื่อเพิ่มทักษะความชำนาญ เพื่อให้ปกป้องดูแลประชาชนในพื้นที่ด้วยค่ะ ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านหรือว่าชรบ 150 คน จาก 5 ตำบล 12 หมู่บ้านในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดยะลา เข้ารับการฝึกทบทวนการใช้อาวุธที่สนามยิงปืน 1,000 นะคะนิ้วภายในกองร้อยบังคับการ และบริการส่วนแยกจังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยมีทหารหน่วยเฉพาะกิจยะลาที่ 16 ร่วมให้ความรู้ เพื่อเพิ่มทักษะความชำนาญในการปกป้องคุ้มครองดูแลประชาชนในพื้นที่ ให้มีความปลอดภัยตามแผนเสริมสร้างสันติสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้ ประจำปี 2558 ทุ่งยางแดงโมเดล ให้แก่ประชาชนมีส่วนร่วมแก้ไขปัญหาในพื้นที่ส่วนที่บริเวณหน้าตลาดสดรถไฟ ถนนสิโรรส เขตเทศบาลนครยะลา ก็มีกำลังภาคประชาชนและลูกจ้างโครงการสร้างงานและจ้างงานเร่งด่วนนะคะของกรมน.ภาค 4 ส่วนหน้า คอยดูแลรักษาความปลอดภัยตามจุดต่างๆ พร้อมตรวจสอบบุคคล และยานพาหนะอย่างเข้มงวด ตามแผนรักษาความปลอดภัยเมืองยะลาทุ่งยางแดงโมเดล ขณะเดียวกันการข่าวยังแจ้งเตือนให้เฝ้าระวัง การก่อเหตุของกลุ่มคนร้ายในรูปแบบต่างๆ อย่างต่อเนื่องซึ่งวันนี้คนร้ายลอบยิงชาวบ้านเสียชีวิต 2 คน ขณะขับขี่รถจักรยานยนต์ โดยเหตุเกิดบนถนนสายบ้านเนียงยะหาหมู่ 1 บ้านเจาะบือแนตำบลบางงวยซีแนอำเภอยะหาจังหวัดยะลา ทราบชื่อผู้เสียชีวิตคือนายเลิศชัยสจัดและนางติ๋มทองสองแก้ว ซึ่งทั้งคู่เป็นสามีภรรยากัน เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็เชื่อว่าเป็นการสร้างสถานการณ์ด้านเจ้าหน้าที่หน่วยความมั่นคงในพื้นที่ประชุมชี้แจงสถานการณ์ที่เกิดขึ้น โดยยอมรับว่าเส้นทางที่เกิดเหตุเป็นเส้นทางลัดภายในหมู่บ้าน ซึ่งยากต่อการดูแล ส่วนพฤติกรรมของคนร้ายมีการชี้เป้า และติดตามผู้ตายซึ่งเป็นเป้าหมายที่อ่อนแอ ขณะที่กล้องวงจรปิดสามารถบันทึกภาพผู้ตายขณะขับขี่รถจักรยานยนต์ช่วงก่อนเกิดเหตุ และพบรถยนต์ต้องสงสัย1คัน จอดอยู่ใกล้ที่เกิดเหตุเป็นรถกระบะตอนเดียวสีดำซึ่งเจ้าหน้าที่กำลังเร่งตรวจสอบข้อมูลจากรถพร้อมขอความร่วมมือประชาชนที่เห็นเหตุการณ์หรือว่ามีเบาะแสคนร้าย ให้แจ้งเจ้าหน้าที่ทันทีเพื่อติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ